สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนกนะคะ ที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้เป็นโปรโมชั่นโค้งสุดท้ายของปี 66 นะคะ ลูกค้าค่ะ วันนี้นกมีรถมานำเสนอลูกค้า ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Toyota Revo Z-edition รถปี 2022 ค่ะ กระจังหน้าด้านหน้าจะเป็นโครเมียมตัดกับสีดำนะคะ ลูกค้าสวยค่ะ ไฟก็จะมีไฟ LED นะคะลูกค้า ส่วนล้อของเราก็จะเป็นล้อแม็กค่ะลูกค้า แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ให้ลูกค้า4เส้นค่ะหมูกระจกสีดำนะคะ ลูกค้ามีไฟเลี้ยวเป็นทับทิมค่ะ ส่วนด้านหลังของเรานะคะ ลูกค้าเราก็จะมีชุดแต่งค้ำท้ายไทเทให้ลูกค้าค่ะ แต่งสวยเท่หล่อเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวน้องจะพาไปชมด้านในห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ค่ะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ ลูกค้า เกียร์กระปุก 6 สปีดค่ะ ส่วนหน้าจอก็จะเป็นจอทัชสกรีน แล้วก็สามารถบลูทูธได้ค่ะ เบาะของเราก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะ ลูกค้าสีดำข้างในนะคะ คอนโซลข้างในจะเป็นสีเทาดำนะคะ ลูกค้าสวยค่ะ สามารถเปิด cab ได้ค่ะ ลูกค้าสะดวกสบายในการใช้งานค่ะ แล้วไมล์ของเราคันนี้วิ่งได้น้อยมากค่ะ ลูกค้า 18,000 กว่ากิโลนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันเลยค่ะ ลูกค้า เครื่องยนต์ของเราโหใสใหม่เอี่ยมเลยค่ะ จากศูนย์จากโรงงานเลยค่ะ แล้วก็รถคันนี้พิเศษอีกก็คือจะเป็นระบบเบรก4ล้อนะคะ ลูกค้าระบบเบรก ABS เลยค่ะ หน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชน รับประกันเครื่องยนต์ให้ลูกค้านานถึง 1 ปีเต็มเลยค่ะ ลูกค้าค่ะรถคันนี้นกขายในราคา 550,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาหานกวันนี้เนาะนกลดทันทีให้ลูกค้า 50,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,500 บาทค่ะลูกค้า ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้า ค่ะสนใจติดต่อนกได้ที่เบอร์ 0899288662 ค่ะ ค่ะครั้งต่อไปเดี๋ยวนกจะพาไปดูรุ่นไหน ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ